ฝันว่าแม่ตาย หลายๆท่านคงเกิดความไม่สบายอกสบายใจกับความฝันเช่นนี้ แต่มาฟังคำพยากรณ์การทำนายฝันของอาจารย์ลักษณ์กันว่า ถ้าคุณฝันว่าแม่ตายเนี่ยนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าฝันว่าแม่ตาย แล้วคุณแม่เรากำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ตรงนี้คุณสบายใจได้เลยค่ะ เพราะถือว่าเป็นความฝันที่ดีนะคะ เพราะอีกไม่นานอาการของท่านจะค่อยๆทุเลาลง แล้วก็จะหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ถ้าเกิดท่านเนี่ยไม่เป็นอะไร แล้วเรามาฝันว่าคุณแม่ตาย ตรงนี้ก็ถือว่าดีด้วยเช่นกัน เพราะจะหมายถึงตัวคุณเนี่ยค่ะ หากมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้การอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือคุณ ปัญหาต่างๆที่มีเนี่ยก็จะค่อยๆคลี่คลายไปนะคะสำหรับเลขนำโชค เวลาเราฝันว่าคุณแม่ตายเนี่ยนะคะ ก็จะมีเลข 5 เลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 0 แต่ในกรณีนี้เนี่ยอาจารย์รักเข้าใจว่าเวลาเราฝันแบบนี้มันจะเกิดความไม่สบายใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตื่นขึ้นมาภายใน 3 วันเนี่ย ให้ทำบุญใส่บาตรนะคะ แล้วน้อมนำบุญอุทิศบุญเนี่ยให้กับคุณแม่ หรือถ้าเกิดว่าอยู่บ้านเดียวกันนะคะ อาจจะชวนคุณแม่เนี่ยมาใส่บาตรร่วมกับเราก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นการที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวคุณแม่ แล้วก็เป็นการเสริมดวงให้กับตัวคุณด้วยเช่นกัน